ฟอกอารมณ์กันสักนิดหนึ่งพักเรื่องสงครามเครียด
มาเรื่อง
เรื่องดังต่อไปนี้มันไม่เครียดหรืออย่างไร
มันเรื่องการเมืองไหมหรือมันเรื่องอะไรเนี่ยแชทหื่นเนี่ย
มันก็เครียด เอากันอย่างนี้
อืม
เขย่าขวดกันสั้นๆนิดหนึ่งในโซเชียลมีเดียแฉว่าสสวุฒิพงศ์ปราจีนเขตสองของพรรคก้าวไกลหื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหื่นใส่ทีมงานสาวของพรรคก้าวไกลเอง
เออ
ในโซเชียลได้หยิบฉวยเอาตัวอย่างแชทที่แสดงอาการหื่นของสสมาเปิดมาแชร์มาโพสต์สนั่นหวั่นไหวตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น
แฉเลยล่ะ แฉเลยล่ะ นี่เลยข้อความให้ดูเขาบอกมีกว่า
ตัวอย่างเช่น
สองร้อย หน้าเลยนะ ข้อความเนี่ยอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นข้อความที่มีการพูดกันลองอ่านดูนะคะ ถ้าดูข้อความนะคะ ถ้าพูดถึงโดยรวมนะคะแชทน่ะก็เขาบอกว่าเป็นการคุยสื่อสารกันเป็นการชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องการช่วยตัวเอง การมีเพศสัมพันธ์ บางข้อความก็มีการถามเรื่องการดูหนัง เอ วี แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการใช้เซ็กทอยอะไรต่างๆเหล่านี้เขาบอกการสื่อสารด้วยคำพูดคำจาแบบนี้กว่า สองร้อย หน้าเนี่ยที่เขาเอามาแฉกันเนี่ยมันเป็นการแสดงอาการหื่นของสสค่ะพี่ดนัย
โอเค
อืม
ผมจะยกตัวอย่าง
ค่ะ
ให้มันทะลุทะลวงนะย้อนกลับไปที่เพจก่อนหน้าสักนิดหนึ่งก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
ผมจะอ่านบางวรรคบางตอน
ค่ะ
หื่นไม่หื่นตัดสินกันเอาเองระดับนี้หื่นหรือไม่
เออ หื่นเปล่าคะอืม
อย่างเช่นสสก็แชทว่าน้องจุดๆๆคิดยังไงกับเซ็กทอย
เออ
ทีมงานสาวก็ตอบว่าก็ดีนะคะ
ก็ดีนะคะอืม
สสแชทต่อถือว่ารังเกียจเหรออุ๊ยไหม
ไม่ทำเสียง
ทีมงานสาวก็บอกว่าคงช่วย
ผู้ชายผู้หญิงได้เยอะ
ผู้ชายผู้หญิงได้เยอะ
อืม
นึกว่าจบแค่นั้นนะ
ตอบอีก
สสเอาอีกต่อยอดอีกต่อยอดอีก
ก็ได้เยอะ ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะอยู่นะแน่ๆอืม
อืม นี่คุยต่อ
สาวๆฝ่ายฝั่งสาวก็บอกว่าคนอื่นใช้ก็โอเคค่ะไม่
ไม่ติด
ไม่ติดเข้าใจ
เข้าใจ
แต่ถ้าหนูและเธอก็ค้างไว้แค่นั้น
เออ
ปรากฏว่าสสเธอก็อารมณ์อารมณ์ของสสท่านก็ลากของท่านไปเรื่อย
เออ
มันมีแบบสั้นๆ
ฮะ
ที่ระยะไกลแน่แน่
อืม
แน่
ควบคุมมือถือ
ควบคุมมือถือที่ในรายการอะไรอะ
มันเอามารีวิว
เอามารีวิวใน YouTube เอา
อืม
เอา
นี่เขาคุยเรื่องอะไรกันนะพี่ไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
ตกลงตกลง ตกลงท่านสสท่านมีเวลาว่างเยอะใช่ไหมท่านสสท่านดูรีวิวเซ็กทอยใน YouTube ใช่ไหมเนี่ยรู้นะมีแบบสั่นๆและรีโมทระยะไกลจากมือถือได้ด้วย
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นโอ๊ยขี้เกียจอ่านเยอะ
นี่แหละกำลังแฉกันน่าดูเลยนะคะแฉสส วุฒิพงศ์ค่ะอืม
แต่คือไม่ต้องกักไม่ต้องบังอ่ะมันรู้กันหมดแล้วล่ะแต่คราวนี้เขาบอกว่าทีมงานสาวก็ไปร้องเรียน
ค่ะ
ร้องเรียนกับพรรคก้าวไกล
อืม
ร้องเรียนมาเป็นเดือนแล้วล่ะ
ใช่
กระทั่งถึงวันนี้มันไม่คืบเท่าที่ควร
มันดูเงียบๆผิดปกติอืม
มันดูเงียบผิดปกติ
ใช่ค่ะ
อย่ากันนั้นเลยอย่ากันนั้นเลย
อืม
ก็ทำมันทำมันกระชอก ทำมันกระชอกออกมาเลยดีกว่า
ก็เอามาทำหลุดในโลกโซเชียล
คราวนี้ช่วยกันต่อยอดกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะ คนก็มาสาบาทาเลยล่ะ แล้วเป็นพรรคก้าวไกลอีกด้วย
ประเด็นอยู่ตรงนี้
ค่ะ
หนึ่งเป็นสสสองก้าวไกลเสียด้วย
อีกแล้วก้าวไกล
สาม ผู้เสียหายทีมงานสาวก็ร้องไปที่พรรคก้าวไกลตั้งนานแล้ว
ค่ะ
สี่วันนี้คืบหน้าไปถึงไหน
อืม
ห้า คุณณัฐวุฒิบัวประทุมบัวประทุม ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการ
กรรมการวินัยของพรรค
จริยธรรม คณะกรรมการวินัยคณะกรรมการจริยธรรมของพรรคก้าวไกล
ของพรรค ของพรรค อืม
ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานหลายคนฟังแล้วก็ขัดใจ
ฮะ
ไปฟังณัฐวุฒิบัวประทุม
พูดเรื่องนี้ยังไง
อธิบายกับสังคมเรื่องนี้สักนิดสิ
ลองฟังเชิญค่ะ
เอกสารแล้วก็หลักฐานเป็นจำนวนมากครับก็ยังถือว่ากระบวนการเนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ดำเนินการมาต่อเนื่องนะครับส่วนจะตอบว่ากระบวนการนั้นเนี่ยจะไปสิ้นสุดลงเมื่อไรอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าคงไม่สามารถที่จะระบุเป็นวันเวลาได้นะครับแต่ว่าเราก็สื่อสารเป็นระยะกับฝ่ายผู้เสียหายว่าขณะนี้ขั้นตอนกระบวนการอยู่ในขั้นไหนนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อกระบวนการทางวินัยของกรรมการวินัยเสร็จสิ้นลงนะครับตามข้อบังคับการประชุมของพรรคก้าวไกลที่ได้มีการแก้ไขใหม่เนี่ยก็จะต้องมีการเสนอเรื่องเนี่ยให้กรรมการบริหารเป็นผู้พิจารณานะครับซึ่งท้ายสุดก็อยู่ที่กรรมการบริหารจะจะพิจารณาวินิจฉัยอย่างไรนะครับ
โอเค ประเด็นก็คือพยานหลักฐานพยานเอกสารมันเยอะต้องใช้เวลา
เยอะมากเยอะมาก
ต้องใช้เวลา
อืม
กระบวนการในการตรวจพิสูจน์สอบทานข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่ายจึงยังไม่สิ้นสุด
อืม
เมื่อยังไม่สิ้นสุดก็ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้
ใช่ ยังระบุอะไรไม่ได้ด้วยนะ ว่าจะเมื่อไหร่อย่างไรก็อย่าถามนะว่าเมื่อไหร่อย่างไร
ด้วยความเคารพไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้ซับซ้อนเลย
จริงๆมันน่าจะใช้เวลาไม่เยอะเนอะ มันไม่ต้องไปดูตีความข้อกฎหมายอะไรอ่ะ
ไอ้ แชทระหว่างสสหนุ่มกับทีมงานสาวมันก็เห็นทนโทษ มันอยู่ที่การที่จะวินิจฉัยว่าไอ้ข้อความอย่างเนี้ยไอ้แชทอย่างเนี้ยมัน
มันหื่นไหม
มันเข้าข่ายหื่นหรือไม่ไอ้หื่นไม่หื่น
เออ
บางครั้งมันอยู่ที่ระดับจริยธรรมของคนวินิจฉัยหรือเปล่า
อืม
มันอยู่ที่ระดับการรับรู้ ของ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 ผู้วินิจฉัยหรือเปล่า แล้วคำถามก็คือเรื่องอย่างนี้ทำไมต้องใช้เวลาเยอะเดือนเดียวพอไหม
อืม เยอะไปเปล่าเดือนหนึ่งสองอาทิตย์ก็ได้หลายคนบอกเพราะมันไม่ได้ซับซ้อนนี่มันไม่ต้องตีความ
ไม่ได้ซับซ้อนเลย
คือเอาข้อมูลมาดูมาวินิจฉัยเรียกสองฝ่ายมาคุยจริงไหม
เอากันอย่างนี้ ก็อย่างเดียวเอากันสั้นๆเลยนะก็คือ จริงๆในความรู้สึกผมแฟร์ๆกับผู้ชายนะ
อ่ะแฟร์ๆกับผู้ชาย
จากแรกนะ สสหนุ่มกับทีมงานสาวคู่นี้เขากิ๊กกันมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อหมายถึงก็ต้องไปสืบกัน
เอากันอย่างนี้ก่อน เอากันอย่างนี้ก่อน
อืม
เอ่อกิ๊กกันมาก่อนหรือไม่มันก็ประเด็นหนึ่งมันไม่ใช่บทสรุปว่า
จะมาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ได้
จะมาแสดงหื่นอะไรใส่กันทางออนไลน์ได้โอเคแต่ว่าแต่ว่าโอเคมันไม่ยากมาหาข้อมูลไม่ยากเราสังคมมันเล็กนิดเดียว
ค่ะ อืม
อย่างที่สองไอ้ข้อความในแชทเนี่ยของคุณใช่ไหมของคุณใช่ไหม
ก็มันมีหลักฐานสองร้อยกว่าหน้า
ของคุณใช่ไหมของคุณใช่ไหม
อืม
ไอ้สองร้อยกว่าหน้าไอ้แชทเนี่ยแชทอะไรกันคงคงแชทกันเยอะมาก
คุยกันเยอะนะ คุยกันหลายรอบคุยกันบ่อยทีอ่ะ
แสดงว่า
คุยกัน
แสดงว่าคงแสดงว่าแสดงว่า
หลายครั้งหลายคราว
คงหมกมุ่นกันเสียเหลือเกิน เมื่อหมกมุ่นก็ใช้เวลากับมันเยอะเมื่อใช้เวลากับมันเยอะมันจึงมีผลงานออกมาเยอะก็คือแชทต้องสองร้อยกว่าหน้า
อืม มันคุยหลายประเด็นไงพี่ดนัยมีการคุยเรื่องชวนใส่บิกินี่ชวนคุยเรื่อง sex phone มีการเอารูปผู้เสียหายมาตัดต่อใส่บนกางเกงในผู้ชายอย่างเงี้ยว่างมากเนาะเขามีการทำกันถึงขนาดนั้นน่ะแล้วมาสื่อสารมาคุยกัน
อืม แล้วไปดูรีวิว sex toy ใน YouTube ด้วยบรรยายเสร็จสรรพเรียบร้อย <laughs> คนละกลุ่ม โอเคสมมติว่าเคยกิ๊กกัน
อ่าสมมติ
แต่ฟังมาว่าคล้ายๆกับเคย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 จะกิ๊กกันครั้งแรกก็บอกว่าเลิกกับเมียแล้ว
อืม อืม
แต่ตอนหลังเลิกไม่จริงอะไรประมาณโอ้วุ่นวายแต่เรื่องอย่างเนี้ยจะใช้เวลากี่เดือน
อืม สิบห้าวัน เพราะว่ามันไม่ต้องตีความข้อกฎหมายไม่ต้องดูบทกฎหมายมาตีความส่งตีความให้ใครนี่มันสามารถที่เอาแชทสองร้อยกว่าหน้ามาดูแล้วถามสองฝ่ายมามันก็น่าจะวินิจฉัยได้ใช่ไหมมันต้องตีความไหมว่าข้อกฎหมายนี่คือระดับไหน
นี่นี่นี่ นี่นี่ ถ้าอาจารย์ปิยบุตรยังอยู่ก็คงจะส่งส่งอาจารย์
ค่ะ
ปิยบุตรให้ตีความระดับหื่น แต่สมมุติว่าถ้าเกิดก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลต้องส่งหารือกฤษฎีกาไหมเนี่ย
ถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน <laughs> ถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน
ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น ผมว่าเรื่องนี้ก็อยากจะเตือน
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้เมื่อคืน
ค่ะ
สสวุฒิพงศ์
อืม
ทนกระแสไม่ไหว
ใช่เจอถล่มในโซเชียลอ่ะ
ตัดสินใจอัดคลิปตัวเองแล้วก็ไลฟ์สดหรือเปล่า
อัดคลิปค่ะอัดคลิปเผยแพร่เลยใช่
อัดคลิปตัวเอง อัดคลิปตัวเองแล้วก็โพสต์แล้วก็โพสต์ขึ้นโซเชียลของตัวเอง
อัดเป็นคลิปแล้วมาลงลงทีหลัง ใช่
เอาไปฟังหน่อยไหม
อ่ะไปดูนะคะว่าเขาชี้แจงตัวเองยังไงเชิญค่ะ
มีกลุ่มคนในจังหวัดปราจีนบุรีตั้งตัวเป็นนักร้องเพื่อตรวจสอบกับผม ในตลอดระยะเวลา ห้า เดือนที่ผ่านมา พวกเขาพยายามดิสเครดิตเพื่อหวังทำลายชื่อเสียงของพรรคก้าวไกลและของผม เพื่อปิดบังเรื่องราวที่ผมกำลังตรวจสอบอยู่ในจังหวัด และอยู่ในขณะนี้ จากข่าวที่ปรากฏมานับเป็นเรื่องที่สามที่บุคคลกลุ่มนี้พยายามขุดคุยข้อมูล เพื่อสร้างประเด็นในการร้องเรียนและสร้างประเด็นในการแชร์ให้ปรากฏในโซเชียล จะเป็นการแคปภาพเฉพาะบางส่วนนำมาเสนอต่อที่สาธารณชน หรือลงมาแชร์ในโซเชียลตามข่าวที่ปรากฏ จากเหตุการณ์ดังกล่าว ผมยืนยันว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ผ่านมาเป็นระยะเวลา หนึ่งปีครึ่งแล้วสำหรับแคป ภาพที่บุคคลดังกล่าวหรือกลุ่มคนดังกล่าวได้แคปไปเผยแพร่ ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นที่ชัดเจนของผู้ที่นำข้อมูลส่วนตัวแสดงต่อพื้นที่สาธารณะว่าพวกเขาต้องการดิสเครดิตการทำงานของกระผมและมีเป้าหมายบางประการอย่างชัดเจน กระผมขอเรียนต่อชาวปราจีนบุรีและสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่านว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้ทำให้ผมท้อถอย ในการทำงานแต่ประการใดทางตรงกันข้าม ที่ยิ่งกลับทำให้ผมยิ่งต้องการตรวจสอบความจริงในจังหวัดโดยเฉพาะเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์โดยใช้ตำแหน่ง ในเฉพาะเรื่องของมลพิษ ในพื้นที่ศรีมหาโพธิ์ สุดท้ายผมขอให้ทุกท่านมั่นใจในการทำงานของผมว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวปราจีนบุรีและจังหวัดปราจีนบุรี กับผมวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีเขตสองขอบคุณมากครับ
โอเคก็แฟร์ๆนะ
อืม
ก็ต้องฟัง ประธานคณะกรรมการตรวจสอบวินัยประจำพรรคก้าวไกลคุณณัฐวุฒิบัวประทุม
ณัฐวุฒิบัวปทุม
ผมก็เอาคลิปมาเปิดให้ฟังกัน
ค่ะ
จับได้ประเด็นเดียวกระบวนการตรวจสอบยังไม่สิ้นสุด
ค่ะอยู่ระหว่าง
ดังนั้นจึงยังไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะแถลง
ใช่ค่ะ และยังบอกไม่ได้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ด้วย เพราะข้อมูลหลักฐานต่างๆเยอะ
ยังบอกไม่ได้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เพราะพยานหลักฐานมันเยอะ
ใช่ยังบอกไม่ได้ ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็เอาคลิปคำชี้แจงของคุณณัฐวุฒิสสณัฐวุฒิมาเปิดเต็มๆไม่มีการตัดต่อไม่มีการตัดตอน
ค่ะ
แกชี้แจงอย่างไรจะสองนาทีจะสี่นาทีเราก็เปิดให้หมด
ใช่ และนี่คุณวุฒิพงศ์ก็ชี้แจง
ก็ก็ก็ สังคมก็ว่ากันไปเลยก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ผมคงไม่สามารถเอาข้อความ ในแชทที่เขาเรียกกันว่าแชทหื่นมานำเสนอบนจอได้ครบถ้วนนะ
ค่ะ
มันมีที่ Exclusive
อืม มีพงมีภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรนะ
มันมีที่
อืม
มันมีที่ Exclusive มันมีที่ ก็มากกว่านี้เอางี้ดีกว่า
อ่ะ ฟังคำอธิบายของคุณวุฒิพงศ์เขาบอกว่าเขาอ่ะถูกดิสเครดิตเพราะเขากำลังจะตรวจสอบการซื้อขายตำแหน่งบางโครงการในพื้นที่ปราจีนบุรี อ่ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของที่เขาอธิบายมา
แต่ด้วยความเคารพนะเห็นได้ข่าวว่า
ค่ะ
สิบโมงเช้าวันนี้มั้ง
ค่ะ
คณะกรรมการตรวจสอบวินัยประจำพรรคก้าวไกลเขาจะมีการประชุมนัดพิเศษ
ค่ะ ร้อนแรงขนาดนี้ควรจะเร่งสรุป
เพราะกระแสมันมาแรง
ค่ะ
มาแรงเกินต้าน เกินกว่าที่จะรอได้
ค่ะ
ฟังอย่างนั้นผมไม่แน่ใจนะคือกรรมการวินัยบางคนโดยเฉพาะ กรรมการที่เป็นผู้หญิงอ่ะเขาก็อยากจะให้มันจบโดยเร็ว
ค่ะ อืม
ในความเป็นคนก้าวไกลย่อมรู้สึกรู้สากับเรื่องที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันในความเป็นผู้หญิงก็จะสะเทือนใจกับดราม่าทำนองนี้อยู่แล้ว
ใช่ มันรู้สึก มันรู้สึก
อยากจะให้มันจบเร็วๆ
อืม
เป็นที่มาของการประชุม นัดพิเศษ สิบโมงเช้าวันนี้หรือไม่หรือในที่สุดผู้ใหญ่ของพรรคให้เลื่อนกันไปก่อน ใช้เวลาละเอียดกันมานิดหนึ่งก็แล้วแต่
ค่ะ อ่ะแต่ต้องมีคำตอบนะ เพราะสังคมต้องทวงต้องถามแน่ว่าจะจบยังไง จบดื้อๆไม่ได้แต่ควรเร็วด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้เพราะไม่งั้นกระทบกับก้าวไกลนะพูดตรงๆเลย
ต้องเร็วนะ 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 ต้องเร็วนะต้องเร็วนะ
ใช่ไหม กระทบกับก้าวไกลเพราะคนบอกอ้าวก้าวไกลอีกแล้วเหรออืม มันเกิดคำถามแบบนี้ไง